สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูขอต้อนรับเข้าสู่วิชาดนตรีนะครับ ของชั้นป สี่ นักเรียนจะต้องเป่าขลุ่ยเป็นนะครับท่องท่องโน้ตได้นะครับ แล้วก็เพลงที่ครูจะให้เราท่องนะครับสำหรับเร็วๆนี้ก็คือเพลงลอยกระทง ซึ่งจะมาถึงในสัปดาห์หน้านะครับฝากนักเรียนให้ฝึกท่องให้ได้ แล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูด้วยนะครับ โน้ตเพลงนะครับก็จะเป็นตามกระดานนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะท่องให้เราฟัง นะครับหนึ่งหนึ่งเที่ยวหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็จะให้เนื้อเพลงให้เนื้อเพลง ครับสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็จะมาฝึกการท่องโน้ตนะครับ โน้ต เพลงลอยกระทง นะครับ มาฟังครูหนึ่งเที่ยวก่อนนะครับหนึ่งเที่ยวก่อน ซอนซอนมีซอนลาโด เรโดลาซอนมีซอนลาโดลาโดซอนลาโดเรโดลาซอนซอน โด โดโดโด ซอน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 โดโดโด เรมีมีเรโดลาซอนลาโดเร มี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 โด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 ลาโดลาซอนลาโดลาโดลาโดลาซอนลาโดลาโด เสียงนะครับอ่าก็จึงตามนี้นะครับก็คือเป็นไปตามจังหวะของเสียงเพลงเองนะครับจริงๆมันก็มีจังหวะนะครับจังหวะปรบมือแต่เมื่อกี้ครูพยายามท่องให้เราฟังง่ายนะครับเคาะพยายามเคาะตามจังหวะนะครับจริงๆก็มีจังหวะของมันเองนะครับจังหวะนะครับแต่นี่คือเอาแบบง่ายๆให้นักเรียนเข้าใจง่ายๆนะครับฝึกฝึกนะครับแล้วก็ท่องให้ได้ แล้วก็ฝากส่งคลิปมาให้ครูด้วยนะครับท่องแล้วฝากส่งคลิปมาให้ครูด้วยนะครับ คิดว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะครับพยายามนะครับ หลักง่ายๆก็คือพยายามร้องเพลงให้ได้ก่อน นะครับร้องเพลงให้ได้ ร้องเพลงได้ปุ๊บก็พยายามเทียบเสียงตัวโน้ต กับเสียงเพลงของเราอย่างเช่นตรงนี้นะครับอย่างเช่น วันเพ็ญเดือนสิบสองก็เป็นซอนซอนมีซอนลาโด ซอนซอนมีซอนลาโด วันเพ็ญเดือนสิบสอง ให้นักเรียนนะครับพยายามเทียบเสียงเสียงเพลงกับเสียงตัวโน้ตไปนะครับแล้วก็นักเรียนจะได้เอง นะครับไม่ได้ยังไงก็พยายามกลับกลับไปดูคลิปของครูที่ท่องให้ฟัง นะครับ คิดว่านักเรียนทำได้ครับ